น้องปีใหม่จะมาทำงานที่นี่นี่คือทำอะไรมาก่อนเอ่ย
เป็น PR โคโยตี้ค่ะ
เป็น พี อาร์ โคโยตี้ด้วยอืมงานมาสองปีเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> แย่เลย
แล้วช่วงนั้นทำอะไรมาสองปี
ก็หนูจะขายของอย่างเงี้ยแหละค่ะ เปิดขาย
อืมโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องปีใหม่ใช่ไหมครับผม
ค่ะ <chuckles>
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับสวัสดีครับอันนี้เราขายเป็นลูกชิ้นเขาเรียกลูกชิ้นอะไรฮะ
ค่ะ ลูกชิ้นหม้อไฟค่ะ ลูกชิ้นหม้อไฟ
ลูกชิ้นไฟก่อนจะเอาลงไปเนี่ยมันนึ่งมาก่อนหรือยังไงเอ่ย
หนูลวกค่ะ ลวกก่อน
อ๋อลวกก่อนนะครับ
ค่ะ
ขายดีไหม
วันนี้ขายดีค่ะ เหลือแค่นี้แล้ว เหลือนิด
อืมวันนี้เรามาเย็นไปนิดนึงนะครับก็เลยเหลือน้อยนิดนึงนะครับลักษณะของมันก็คือเป็นลูกชิ้นที่ลวกมาแล้ว
<chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาใส่ลงไปใน
หม้อไฟค่ะ
หม้อไฟนะครับทำไมเรียกว่าหม้อไฟจุดไฟเป็นไฟไฟถ่านหรือว่า
ใช่ค่ะ มันจะร้อนตลอดเวลาเลยค่ะ
อืมนะครับมีอะไรบ้างฮะในนี้
ตอนนี้เหลือแค่ปูอัดแล้วก็นม ลูกชิ้นปลาค่ะ แล้วก็เป็นเนื้อล้วน
อ่า
อันนี้จะเป็นไก่ล้วน อันนี้โบโลน่า แล้วก็อันนี้จะเป็นสาหร่ายค่ะ
ครับแล้วอันนี้ขายยังไงเอ่ย
ไม้ละสิบบาทค่ะ
ไม้ละสิบบาทโอเคก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะในนี้มีเป็นพริกรสชาติมันเป็นมีหม่าล่าในนี้หรือว่าไม่มี
อันไม่มี ไม่มีค่ะ
เป็นแค่น้ำจิ้ม
ใช่ค่ะ
ซึ่งใส่พริกแห้งแล้วก็น้ำมะขาม
ใช่ค่ะ จะออกเปรี้ยวหวานค่ะ เปรี้ยวหวานเผ็ดค่ะ
ครับ น้ำจิ้มนี้ทำเองเหรอครับ
ไม่ค่ะ เป็นแฟรนไชส์ค่ะ
เป็นแฟรนไชส์รับมาแล้วก็มาส่งให้ทุก
ใช่ค่ะ
ก่อนน้องปีใหม่จะมาทำงานที่นี่นี่คือทำอะไรมาก่อนเอ่ย
เป็น PR โคโยตี้ค่ะ
เป็น พี อาร์ โคโยตี้ด้วยอืมงานมาสองปีเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles>
แล้วช่วงนั้นทำอะไรมาสองปี
แย่เลย ก็หนูจะขายของอย่างเงี้ยแหละค่ะ เปิดขาย
อืม
ค่ะ
ขายอะไรมาแล้วบ้างเอ่ย
ขาย ถ้าตรงขายหทัยราษฎร์จะเป็นขายปังปิ้งกับปลาหมึกย่างค่ะ
อ๋อตอนนั้น
แล้วก็ย้ายมานี่
ตอนนั้นขายอยู่ที่ไหนนะฮะ
หทัยราษฎร์ค่ะ
อ๋ออยู่ฝั่งนู้นเลย
ใช่ค่ะ บ้านหนูอยู่นู่นค่ะ
แล้วใครชวนมาทำที่นี่
เพื่อนค่ะ เป็นโน ร้านมะม่วง เป็นเพื่อนกันค่ะ
อ๋อ ครับผมอืมก็เราเข้าใจเนาะคนที่เคยทำงานกลางคืนก็ต้องหาทางออกที่ต้องทำอย่างอื่นตอนนี้ก็รอลุ้นกันเนาะว่าหนึ่งธันวาร้านจะเปิดจริงหรือเปล่าแล้วเปิดมาแล้วจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนเราก็ต้องลุ้นกันไป
ใช่ ลุ้นเหมือนกัน หนูไม่รู้ว่าตอนนี้หนูสบายใจด้วยว่าหนูมีแบบว่าได้ขายของเงี้ยมันก็โอเค
มีอาชีพ
ใช่
อ่าฮะนะฮะ
ไม่ค่อยกลัวแล้ว ถ้าปิดอีกรอบนึงหนูก็ยังมีขายของได้อยู่ <chuckles>
นะฮะ
ค่ะ
ถามว่าจริงๆมันอยู่บ้านเฉยๆมันก็เบื่อนะถามว่ารายได้ที่เคยได้อยู่มันเยอะจริงแต่ถามว่าตรงนี้ก็เป็นรายได้ที่ที่ได้มาเหมือนกัน
ใช่ แน่นอนค่ะ
นะฮะเพราะจริงๆถามว่าสไตล์การแต่งตัวเนี่ยมันก็เป็นสไตล์การแต่งตัว ที่เราเราชอบอยู่แล้วเราก็แต่งอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็คืออยากให้ให้โอกาสกับทุกคนที่มาขายของใช่ไหมฮะได้ข่าวว่าเป็นคนเชียงใหม่
ใช่ค่ะ
อู้คำเมืองได้ไหม
พูดไม่ได้แต่ฟังรู้เรื่องค่ะ <chuckles>
อู้ไม่ได้แต่ฟังรู้เรื่องนะครับก็คงอยู่กรุงเทพกันมานานแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับก็เดี๋ยวผมดูก่อนมีอะไรบ้างนะเอามาไม้แล้วกันครับ
ได้ค่ะ ทานเผ็ดได้ไหมคะ
ได้ครับทำไมเราถึงเลือกลูกชิ้นมาขาย
หนูว่ามันขายง่ายค่ะไม้ละแบบซื้อสิบไม้แถมหนึ่งไม้อะไรอย่างเงี้ยมันออกง่ายกว่าค่ะไม่ยุ่งยากด้วยไม่เหนื่อย <chuckles>
ชอบกินด้วยเปล่า
ค่ะ
ชอบกินลูกชิ้นด้วยเปล่า
ชอบด้วยค่ะ
เพราะจริงๆผมก็มองภาพว่าเป็นที่คนซื้อง่าย
ค่ะทานง่ายแล้วก็แบบถ้าหนูขายมันออกง่ายกว่าไม้ละสิบบาทไม่แพงด้วย
ไม่ต้องสปอนเซอร์ด้วย
จับต้องได้ ใช่ค่ะ
แฟรนไชส์ที่เขาให้มาครับเฉพาะน้ำจิ้มหรือว่ามาทั้งน้ำจิ้มทั้งลูกชิ้นเลย
เออจะมีอันนี้จะเป็นลูกชิ้นเนื้อของเขาค่ะแล้วก็เป็นหม้อแล้วก็มีน้ำจิ้มแค่สามอย่าง
อย่างอื่นเราอยากจะเติมอะไรก็ได้
ใช่ค่ะเขาเขาไม่โฟกัสว่าหนูต้องเอาของเขาหมดเลยอย่างเงี้ยหนูซื้อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเติมได้
ครับ เริ่มต้นแพงไหม
ไม่แพงค่ะแฟรนไชส์ไม่แพง
ถ้ามีใครสนใจก็ลองไป search หาดูนะครับผม
ค่ะ
ลูกชิ้นหม้อไฟนะครับอ่ารบกวนฝากร้านนิดนึงจ้ะ
อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ
ครับ
<chuckles> ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันหน่อยนะคะอ่า